สวัสดีค่ะ ช่อง Kids Snook มาแล้ว วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันกับช่อง Kids Snook นะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าทำไมเปิดมาแล้วเห็นหน้าเราสองคน ไม่ได้เจอแม่แอนและก็น้องแอนะคะ วันนี้เราสองคนมาเปิดช่องให้กับช่อง Kids Snook แทนค่ะ และวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคน ไปซื้อขนมกินกันค่ะ ขนมร้านนี้นะคะ เขาเปิดใหม่ค่ะ น่ากินมาก เพื่อนๆบอกว่า อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ใช่ไหมพี่มี่ ใช่จ้า ขนมร้านนี้นะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมกันนะ ไปเลย แม่ค้าคะแม่ค้า แม่ค้าขอขนมสองที่ค่ะ เอาแบบอร่อยอร่อยนะคะ
ได้เลยจ้า เดี๋ยวทำไปให้ รอ2 ชั่วโมงนะจ๊ะ
เร็วๆนะคะ หนูหิวแล้ว โอ้โห แม่ค้า รอเลยตั้ง2 ชั่วโมงคะ
ก็ขนมร้านเราเนี่ยมันสดหอมอร่อยมันก็ต้องใช้เวลานานอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้โหรอตั้ง2 ชั่วโมง แล้วเราจะรอได้ไหมเนี่ย เราหิวมากเลย ขอแบบเร่งด่วนได้ไหมคะแม่ค้า
เร่งด่วนสุดก็ชั่วโมงครึ่งอะค่ะ
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวหนูจะนั่งรอกับเพื่อนนะคะ เราไปนั่งรอกับพิมมี่ดีกว่า พิมมี่ เราน่ะไปสั่งขนมมาแล้วนะ แม่ค้าน่ะบอกว่าให้นั่งรอ1 ชั่วโมง เดี๋ยวเรานั่งเล่นกันนะ โอเคจ้า ได้เลย
แล้วก็ตักไปเลย ของร้านเราสดใหม่มาก นี่เอาใส่ช้อนนี้ดีกว่า ก็จะใส่ลงไปสัก2 ทัพพี นี่ เสร็จแล้วก็จะกวนในกระทะสักแป๊บหนึ่งให้มันละลาย เสร็จแล้วก็จะใส่กลิ่นลงไป ชิบ ก็กวนให้เข้ากัน
เวลาถ่ายอย่าพยายามเอามือมาบังกล้อง
นี่ไปเลย
ตอนนี้เราก็กวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องรอให้น้องเซ็ตตัวก่อน
ไป อบใส่ในเตานี้ ก็จะเปียก จะต้องเอาไปนึ่งให้มันอันนี้ก่อน ปิดฝา ใส่เตาแก๊สอีกเตาแก๊สหนึ่ง เราจะอันนี้เอาไว้ ระหว่างรอเราก็จะมาทำอีกอันหนึ่งกัน นะคะ นี่ ก็จะใส่แป้งไปเหมือนเดิม นี่ เดี๋ยวจะทำข้าวต้มให้ด้วย ใส่ลงไปแล้วก็กวนๆเลย
เสร็จแล้วคราวนี้จะใส่เป็นกลิ่นมะลิ
แล้วเราก็จะเอาไปนึ่งเหมือนเดิมแต่อันนี้เราจะมาปั้น เราถึงขั้นตอนปั้นแล้วนี่ แป้งก็จะเซตตัวแบบนี้เลยเอาใส่เขียงมาใส่เขียง นี่ อย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็จะเอานี้พักไว้ เอาไปต้มเหมือนเดิม อันนี้เราก็จะมาปั้นอันนี้กัน เอาเป็นอันนี้ใช่ไหม ก็จะปั้นเป็นรูปคุกกี้ อันดับแรกเราต้องใช้มีดหั่นก่อน หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ นี่ชิบ นี่ เสร็จแล้วแป้งที่ใส่อยู่ในอันนี้ก็จะเซตตัวแล้วก็จะมาตกแต่งกัน ใช้มาเป็นเอาไว้ตกแต่ง ชิบชิบ ก็จะ แปะวางบนหน้าเลย นี่ นี่ แปะลงไป เสร็จแล้ว
พิมมี่ นี่ไง ขนมดูสิ น่ากินจังเลย เดี๋ยวเราจะลองกินนะ อ่ะพิมมี่ถือไว้ อ่ะพิมมี่กินเลย โอ้โห หน้าตาน่ากินจังเลยเนาะ เอลี่ อ่ะ เราป้อนเอลี่ กันแอลลี่กินเลย งำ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  อร่อยมากเลยพิมมี่อ่ะต่อไปพิมมี่กินเลยจ้า ยำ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  ทำไมขนมหวานร้านเนี้ยอร่อยสุดยอดไปเลย สมกับที่เรานั่งรอเลยเนาะพิมมี่ นั่งรอตั้งชั่วโมงครึ่งแต่ได้กินของอร่อยอร่อยแบบนี้โอ้โหสุดยอดเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยพิมมี่ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอลลี่กับพิมมี่นะคะมากินขนมหวานร้านเปิดใหม่อร่อยมากเลยค่ะถ้าทุกคนอยากกินนะคะก็มากินได้นะคะแต่ขอบอกไว้ก่อนว่า รอคิวนานมากค่ะแต่ก็สมราคาค่ะเพราะร้านเขาอร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะแอลลี่กับพิมมี่นะคะขอตัวไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Kids Snook เขาด้วยนะคะ ไปละค่ะบ๊ายบาย